สวัสดีครับ อยู่กับผมเบฟาสบูนะครับ วันนี้ผมจะเอา OnePlus เก้า มาให้ชมนะครับ อันนี้คือเครื่องของพี่ลูกค้าจากนครปฐมนะครับ เครื่องแรกของผมเลยเพิ่งทำ อตอนนี้ผมได้ลงเป็น ROM Paranoid นะครับ ที่ผมเช็คนี่มีอยู่ ROM ตัวเดียวนะครับ อ่าก็คือผมใช้เป็น ROM Paranoid ตัว Android สิบเอ็ด นะครับ นี่ ROM ประมาณนี้นะครับ กล้องใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ ส่วนเสียงโทรออกไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เสียงได้เข้าไม่มีปัญหา ใช้ได้ปกตินะครับ อันนี้ ROM นี้มีให้ปรับ refresh rate จอนะครับ แต่เหมือน ROM มัน น่าจะล็อกไว้ให้อยู่แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลื่นๆเลยนะครับ ไล่เครื่องให้หมดเลยนะครับ ปรับ Dpi ให้หมดเลย ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ซี พี ยู วิ่งอยู่ แปดสี่ศูนย์ นะครับ อันนี้เดิมๆเดิมๆเลยนะครับ เครื่องเดิม ไม่ได้ overclock อะไรเลยครับ ของเดิมดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม เปลี่ยน ROM กดงานได้เลยครับ สนใจสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ